สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะซึ่งใน EP นี้จะขออนุญาตใช้ไพ่แค่สำรับเดียวนะคะเพราะว่าอยากจะได้อะไรที่มันแปลกมันใหม่ในพลังงานหน้าไพ่บ้างเนาะก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะโบต้องขออนุญาตบอกนิดนึงว่าในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณค่ะเราจะเปิดไพ่ทั้งหมด2กองด้วยกันนะคะกองละ8ใบนะคะกองหนึ่งเป็นกองของเขาอีกกองหนึ่งเป็นกองของคุณนะคะซึ่งเราจะเปิดไพ่ไปควบคู่กันเราจะเช็คพลังงานและ energy ทั้งคุณและเขานะคะว่ากำลังเจออะไรอยู่เนาะแล้วก็มีอะไรที่หน้าไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณไหมซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ของใครในลักษณะไหนเนาะก็ฟังกันโดยที่ไม่เอาไปอิงไม่เอาไปนอยนะคะเพราะว่าเป็นคลิปออกแนวแบบ collective เนาะ มีความเป็น ก็มีกำหนดราศีแหละก็มีราศีบอกแหละว่าราศีอะไรบ้างนะคะ2 3 4 5 6 7 8ค่ะ8ใบฝั่งคุณ8ใบฝั่งเขา8ใบเนาะก็คลิปนี้โบหายไป 2-3 วันแล้วนะเพราะว่า ไปเคลียร์งานด้วยนะเพราะว่างานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เหมือนแบบสุขภาพไม่ค่อยโอเคเสียงไม่มี <laughs> เสียงไม่มีค่ะที่รักนะเสียงไม่มีจ้ะนะก็เลยอ่ะ ก็ พร้อมแล้วก็มาเลยแล้วกันวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูฝั่งเขาหน่อยนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะโบฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เคาะหัวใจและที่สำคัญเลยคอมเมนต์หัวใจ2ดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ฝั่งเขาคือใครคะ ฝั่งเขาคือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรค่ะหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสก็ได้เช่นเดียวกันนะคะฝั่งคุณค่ะฝั่งคุณคือคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะก็ได้รวมทั้งระหว่างนี้นะมันจะมีราศีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นฟังไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบถ้ามันใช่พลังงานของคุณคุณฟังไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะและเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องของคุณนะคะมันจะเป็นเรื่องของคุณตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะนะ อ่ะฝั่งเขานะคะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะอาจจะเกิดวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสก็ได้ฝั่งคุณนะคะเป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะหรือคุณอาจจะเกิดในวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์วันศุกร์ก็ได้นะคะวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ก็ได้เนาะ ตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะอาจจะติดเลข4เยอะๆของเขาอาจจะติดเลข7เยอะๆทีนี้โบต้องบอกแบบนี้นะคะคนคนนี้นะอันนี้คือคำใบ้ของคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่บ้างานนะคะเป็นคนที่บ้างานทำงานค่อนข้างที่จะเวลาส่วนใหญ่เขาอาจจะอยู่กับงานนะคะอยู่กับงานอยู่กับเงินอยู่กับการลงทุนนะคะในหัวคิดแต่เรื่องของการแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนคุณนะโบมองว่าคุณเองเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยากกินตอนไหนก็ได้กินอยากนอนตอนไหนก็ได้นอนเป็นคนที่ทำงานแล้ว แค่นอนหลับเฉยๆก็มีเงินเข้าแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณใช้ชีวิตไปแบบโดยที่ไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบจะต้องซีเรียสอะไรนะคะ อยู่ในช่วงของความมีความแบบ slow down ในการใช้ชีวิต คือแบบว่าไม่ได้แบบหวือหวา แล้วก็ไม่ได้อะไรก็มีแบบขึ้นขึ้นลงลงเนาะ อยากยุ่งก็ยุ่ง อยากพักก็พักอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยคุณน่าจะเป็นช่วงของการพัก พักสมอง พักกาย พักใจอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาก็เป็นในลักษณะของคนที่แบบ โอ้ อาจจะยุ่งพลังงานของเขาดูแบบยุ่งๆเรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ฝั่งเขานะคะ โอ้ ไพ่10ดาบ เขามีพลังงานของคนเป็นธาตุลมด้วยนะ ของคุณมีความเป็นกรกฎนะคะ ทีนี้โบต้องบอกแบบนี้นะ ฝั่งเขาว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะ ช่วงเนี้ยโบมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ โอ้ สุขภาพไม่ค่อยโอเคเลย น่าจะรู้แหละว่าตัวเองเนี่ย แย่ เพราะว่าการทำงาน เพราะว่าการทำงาน เพราะว่าคิดว่าหลาย ๆ อย่างในเรื่องของงานของเขาอะ มันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของ สมองนะ ร่างกายหรือว่าอะไรต่างๆ ด้วยทำให้ตัวเขาเองอาจจะแบบว่ายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าจะต้องดูแลตัวเองอะ แต่บางคนก็ร่างกายก็เตือนแล้วนะว่าสุขภาพไม่โอเค ดูเขาไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ช่วงนี้ ส่วนคุณนะโบมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ มีเรื่องให้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะมี plan นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง อยากจะไป อาจจะหมายถึงว่าอยากจะไปพบอยากไปเจอเขาก็ได้นะ อาจจะอยากเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกนัยนึงเนี่ยโบมองว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน คุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกันนะ แล้วก็คุณเนี่ยน่าจะมีทั้งแบบว่าโอ้โหงานค่ะ งานแบบ งานลาดงานหลวงในลักษณะที่แบบต้องพบเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ย ต้องออกไปพบเจอผู้คน อาจจะเป็นการ คุณอาจจะเป็นสายเที่ยวอ่ะ อาจจะเป็นสายเที่ยว อาจจะเป็นสายตี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบเช้าเข้าวัด กลางคืนเข้าผับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นตัวคุณ คือชีวิตคุณมันดูแบบสบายอ่ะ มันดูแบบเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรแบบตึงๆเนี่ยนะคะ ทีนี้เนี่ยขอดู action ของเขาในช่วงระยะนี้หน่อยสิ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ฝั่งคุณโอ โบเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเขาอะค่ะ ตัวเขาอะ รู้สึกว่าตัวเองอะมีปัญหากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็คิดที่จะเริ่มที่จะพยายาม action ทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ซึ่งในขณะเดียวกันตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ต้องการอะไรอยากทำอะไรนะคะ มีความแบบ อยากรู้แหละว่า มันจะเป็นยังไง ในเมื่อแบบโอ้ยเขาวุ่นวายชีวิตเขาดูวุ่นวายขนาดเนี้ย แล้วตัวคุณเองยังจะต้องแบบ คอย ตามอารมณ์เขาตลอดเลยหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่า โอเค บางครั้งบางทีฉันแบบชัดเจนไปแล้วว่าฉันต้องการอะไร แต่ว่าฉันไม่ได้ในสิ่งนั้น ฉันก็จะแบบ ฉันก็เฉยๆกับมันแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าฝั่งเขาพอรู้สึกว่าคุณน่าจะ มีความมีอารมณ์หรือว่ามีความคิดในลักษณะเนี้ย เขาก็น่าจะเริ่มแบบขยับหรือว่าจะ take action อะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า action ที่มีคืออะไร โอเค ฝั่งเขานะคะ เอาจริงๆนะ ถ้าถามว่าเขาจะ action อะไรไหมนะ เขาเองอะมีความรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เขากระทำกับคุณแล้วอะ ถามว่าเขาจะ action อะไรไหม เขาน่าจะทำให้คุณรู้ว่าเขาพอใจแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่จากคุณเลยนะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลย ที่เขาแบบ อยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะเขามีความรู้สึกแบบ มันเป้าหมายมันมีอยู่แล้วว่ามาเพราะอะไร แล้วมันมี passion กับคุณอยู่แล้วในลักษณะที่แบบว่า อยากจะแบบว่า อยากจะแบบให้คุณแบบ ให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เขามีแรงผลักดัน ในการใช้ชีวิตก็ได้ โมเห็นถึงคนที่มองคุณเนี่ย เป็นหนึ่งในไอดอลหรือหนึ่งในสิ่งที่คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ดีแล้วเขาอยากจะเป็นแบบนั้นน่ะ อาจจะเป็นในลักษณะเนี้ย แล้วการที่ณตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคุณชัดเจนหรือคุณพูดอะไรไปหรือคุณสื่อสารอะไรกับเขาไป เขาพยายามกระทำในสิ่งที่บางคนอาจจะพูดบอกคุณแต่บางคนน่ะแสดงพฤติกรรมนะคะ ว่าเขาพอใจในจุดนี้แล้ว เขาพอใจในจุดนี้แล้ว ไม่อยากจะแบบว่า ให้คุณมาคาดหวังอะไรในตัวเขาหรือว่าไม่ได้อยากให้คุณแบบ ทำอะไรให้เขา เขาไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาแค่แบบ มีคุณอยู่ในทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้ว แค่รู้ว่าหันมาแล้วคุณยังอยู่ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนฝั่งคุณโบมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ ดูเขาหนักมาก ดูรู้ว่าสังเกตการกระทำแล้วก็พฤติกรรมของเขาในช่วงระยะนี้หนักมาก แล้วก็ <coughs> สิ่งที่คุณเห็นน่ะ คุณก็รู้แหละว่าเหมือนตัวเขาเองแบบ ไม่ได้แบบสนใจคุณสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ ตัวคุณเองก็ยังมีความรู้สึกแบบ ละลาละลังนะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดี หรือว่าจะแบบว่าmove on เพื่อไปใช้ชีวิตตัวเองดีนะคะ ทีนี้หน่อยขอดู สิ่งที่เขามองมาที่คุณหน่อย โอเค สิ่งที่คุณมองไปที่เขา สิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะ ณ ตอนนี้เลยนะ เขาเห็นถึงคนที่ โห ทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง แล้วแบบว่า ชีวิตคุณอะ มันเป็นชีวิตที่ เขาเองก็รู้สึก happy นะ ที่เห็นคุณแบบใช้ชีวิตได้ดีอะ เขาก็อยากใช้ชีวิตให้มันเหมือนคุณนะ แต่มันทำไม่ได้อะ ทำไงอะ <laughs> มันอาจจะหมายถึงแบบ อาจจะสื่อถึงแบบความต่างในฐานะทางสังคม ความต่างในหน้าที่การงาน ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน หรืออะไรที่มันต่างกัน แล้วเขาเห็นคุณ แล้วเขารู้สึกแบบ เอ้ย happy อะ มัน happy ดีแล้ว ดีแล้ว ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยดีแล้ว เธอแบบว่า มันจะได้แบบไม่มากดดันกันอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณมองไปที่เขาอะ คุณมองเห็นคนที่ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่หรอ กำลังเริ่มต้นหรอ หรือกำลังแบบ จะทำอะไรบางอย่างหรอ คุณมองว่าเขาเป็นเด็กอะ มองว่าคุณบางผู้บางคนน่ะ อายุต่างกันนะ น่าจะปัญหาน่าจะเกิดที่ความต่างด้วยนะคะ ต่างสถานที่นะ ระยะทางมันไกลกัน แล้วก็น่าจะต่าง สังคมอะอาจจะต่างกัน สังคมที่เขาอยู่กับสังคมของคุณมันอาจจะต่างกัน แล้วก็ เรื่องของการหาเงิน รวมทั้งอายุด้วย น่าจะต่างกัน วิธีคิดอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต่างกันนะคะ สิ่งที่คุณมองไปที่เขาว่าคุณก็อาจจะมองเห็นคนที่แบบ โอเค เขาอาจจะกำลังแบบเริ่มต้นในการใช้ชีวิตอยู่ เขาอาจจะเป็นช่วงวัยที่แบบว่ากำลังแบบสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรใดๆ แล้วการที่เขาไปยุ่งเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ เหมือนคุณเคยผ่านจุดนี้มา คุณก็จะพยายามทำความเข้าใจเขาอะนะคะ นะ ทีนี้ไหนขอดูเพิ่มเติมนิดนึง จริงแหละ เขามีเป้าหมายในชีวิต เขามีช้อยอะไรหลายอย่างในชีวิตให้เลือก ซึ่งต่างจากตัวคุณ ตัวคุณเองอะน่าจะไปโฟกัสที่หาเงินเพื่อครอบครัว หาเงินเพื่อทำให้ครอบครัวแล้วก็ตัวเองมีความสุข แต่ตัวเขาอะยังมี passion บางอย่าง ยังมีเป้าหมาย ยังมีแผนหลายๆอย่างในชีวิต ซึ่งเขาอาจจะกำลังกำหนดเป้าหมายในชีวิตเขาอยู่อะ โมมองว่าวุฒิภาวะของคุณและเขา เหมือนกันมีเหมือนกันแค่ช่วงการเริ่มต้นมันต่างกันแค่นั้นเอง คุณอาจจะเป็นคนที่โมมองว่า mindset ของคุณดี และ mindset ของเขาก็ดีเช่นเดียวกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่าคุณกับเขามันเริ่มต่างกันนะเริ่มชีวิตที่มันแตกต่างกัน ช่วงจังหวะชีวิตที่มันต่างกัน โมไม่รู้ว่าคุณกับเขาอายุต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่โบมองอะ โบมองว่าคุณมองเขาด้วยความเข้าใจอะ เข้าใจว่าโอเค เขากำลังจะเติบโตนะ โอเค คุณก็ปล่อยให้เขาเติบโตโดยที่คุณมองเขาอยู่ไกลๆ ส่วนตัวเขาเองก็โอเค มีสเปซในจุดนี้ เขาก็อยากมีสเปซให้คุณ เพราะเขาเองก็เกรงใจในการใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ไม่อยากเป็น toxic ในชีวิตของคุณเหมือนกัน แล้วบางครั้งบางทีการที่เขาไปโฟกัสบางสิ่งบางอย่างจนลืมคุณนะ นั่นหมายความว่าเขาเองอาจจะ ถ้าถามว่าเขายังเห็นว่าคุณสำคัญในชีวิตไหม ก็สำคัญ แต่ว่ามันมีสิ่งที่สำคัญในอนาคตของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น โบก็เข้าใจในจุดที่มันเป็นตัวเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาจะผ่านสื่อสารผ่านหน้าไพ่มาก็อยากให้คุณแบบโอเค ถ้าเกิดว่ามันคนมันแบบเข้าใจกันจริงๆแล้วว่า อะไรมันก็ง่ายแล้วแหละอะไรมันก็ง่ายแล้วแหละ ทีนี้ขอดูเพิ่มเติมหน่อยค่ะไพ่ฝั่งเขา ฝั่งคุณ โอเค บางผู้บางคนนะคะ ฝั่งเขาอาจจะเป็น energy ของคนที่เกิดราศีกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ มีราศีกันด้วยเนาะ แล้วก็ของคุณก็มีพลังงานของความเป็นราศีพฤษภกันมังกรเช่นเดียวกัน หรือบางผู้บางคนอาจจะเกิดธาตุเดียวกัน เช่นเขาเกิดน้ำคุณก็เกิดน้ำ เขาเกิดไฟคุณก็เกิดไฟ เขาเกิดดินคุณก็เกิดดิน เขาเกิดลมคุณก็เกิดลมนะคะ ประมาณนี้ ทีเนี้ยฝั่งเขาว่าโบมองว่าเร็วๆเนี้ยเขาอาจจะพูดในลักษณะที่ อาจจะแสดงให้คุณรู้ แสดงให้คุณเห็น นะคะ อาจจะมีการสื่อสาร การบอกนะคะ ในลักษณะของการที่แบบให้คุณรู้เลยแหละให้คุณรู้อาจจะพิมพ์โทรหรือเป็นประโยคนะคะ ที่เขาจะพูดกับคุณในลักษณะที่ว่าตัวเขาอะณตอนเนี้ย เขาเองอะอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณนะ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณ เขาอาจจะต้องไปเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต แล้วก็ต้องดูแลอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตในลักษณะของงาน แล้วก็ passion หรือว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาอะถามว่ามันยังมีคุณอยู่ไหม ในชีวิตของเขาอะณตอนเนี้ยแล้วก็ต่อไปอะโบมองว่ามี เขาก็ยังจะพยายามบอกให้คุณแบบเข้าใจในโลกของเขานะคะ นะ แล้วก็ยังมี passion กับคุณอยู่ ซึ่งโบมองว่าตัวคุณเองก็ยังจะแอบดูแอบมองเขาไกลๆนะ คุณเองก็ใช้ชีวิตของคุณปกติแล้วแหละ เขาอาจจะอยู่ในโหมดอีกโหมดนึง ส่วนคุณก็อาจจะอยู่ในโหมดอีกโหมดนึง คือคุณน่ะเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวได้เก่ง เป็นคนรักสันโดษ อาจจะไปเที่ยวคนเดียวทำอะไรคนเดียวแบบชิน คือมันคุ้นชินกับการใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะ เขาก็เลยแบบโอเค เขาก็โอเคในความเป็นตัวคุณนะ เขาก็สบายใจในจุดหนึ่งนะที่ว่าตัวคุณเองอ่ะ เขาก็ให้ความยุติธรรมกับคุณไง เขาไม่เอาคุณ เขาไม่ดึงคุณเข้ามาพันธนาการชีวิต เพราะว่าเขารู้ว่าคุณชอบใช้ชีวิตแบบนี้ นะ ตัวเขาเองก็อยากจะให้คุณรู้เหมือนกันว่า การที่ คุณ อยู่แบบเนี้ย เขาก็อยากให้คุณสบายใจนะว่า ต่างคนต่างก็ ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ แต่คุณน่ะโบมองว่าไพ่สองไพ่ขึ้นมาแบบชัดเจนนะสองใบบอกว่าคุณน่ะส่องเขาหนักมาก คุณดูพฤติกรรมเขาหนักมาก แล้วคุณสังเกตเหมือนคุณกำลังเก็บรายละเอียดอะไรบางอย่างในอนาคตนะคะ ทีนี้ขอดูบทสรุปคร่าวๆหน่อยนะ บทสรุปคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ Oh my god โอ้ เขาว่าโบมองว่าเขาว่ามีความต้องการในตัวคุณนะ เพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นนั่นหมายความว่าบางคนบางท่านนะเขาพยายาม พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้มีคุณอยู่ในชีวิตให้คุณได้เห็นถึงความสำเร็จของเขาแล้วก็ให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่แค่ช่วงนี้ก็ได้นะคะโบมองว่าเขายังมีความ crazy ในตัวคุณมีความแบบต้องการคุณยังมีความดึงดูดในตัวเขานะ แต่สิ่งที่คุณคิดอะ หรือบทสรุปแต่โบเห็นถึงคนที่ คุณอะ เอาจริงๆนะจากหน้าไพ่อะเหมือนคุณเองอะก็อยากจะกระโจนออกจากความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ไม่รู้นะว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่ขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึง ขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึง โอเค บางคนเนี่ยบอกว่าคุณน่าจะ ดูแลตัวเองหนักมากเลยช่วงเนี้ยอาจจะให้ความสุขกับตัวเองอะมีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์เลยรู้สึกว่าตัวเองลังเลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วว่า จะต้องเลือกเขาดีไหม ไพ่ The Tower มันคือที่คุณมันบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนความเซอร์ไพรส์มันแบบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แหละถ้าเกิดว่าคุณแบบอยู่ในโหมดเนี้ยนะก็เลยแบบ คุณแหม บอกว่าคุณมีคน คุณกำลังคิดที่จะแบบทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ว่าน่าจะยังมีเขาอยู่แหละแต่คุณน่าจะแบบว่ามีเปิดใจคุยกับใครหรือมีเปิดใจแบบ เข้าหาคนเพิ่มขึ้นหรือว่าให้ใครเข้าหาคุณเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะแต่ว่าในด้วยแบบนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้ไพ่ของเขามันขึ้นไพ่ The Devil นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราลองไป พิจารณาดูก่อนว่ามันใช่ในส่วนนี้ไหมว่าคุณเองอ่ะเป็นอย่างที่หน้าไพ่บอกหรือเปล่าเนาะก็เขาอาจจะแบบ โบมองว่าเขามีความแบบบางผู้บางคนอาจจะมีความลึกซึ้งกันแล้วอะเหมือนเขายังต้องการหรือว่าโหยหาแบบเรื่องอะไรแบบนี้กับคุณอยู่อะ นะและการที่คุณไปเป็น คนพราวเสน่ห์อย่างเงี้ยแน่นอนมันมีเรื่องหึงหวงแล้วก็อยากจะพันธนาการกันมากขึ้นนะคะ โอเคก็ไพ่ก็บอกประมาณนี้นะคะก็คุณอย่าไป ดูดีอย่าไปเซ็กซี่อย่าไปสวยอย่าไปหล่อแบบให้เขาเห็นเยอะมากนะรู้เปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิในการทำงานนะคะ นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ <laughs> ชอบการอ่านไพ่ในลักษณะนี้นะคะสามารถนะคะกด Subscribe ช่องไว้ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันเป็นเรื่องราวของคุณมันจะเป็นเรื่องราวของคุณตั้งแต่ทีแรกนะคะก็ ขอให้ผู้ที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ส่วนใครที่มีความเอ๊ะกับหน้าไพ่แล้วอยากดูว่าเป็นดวงของคุณหรือเปล่า แล้วก็คุณกับเขาจะไปในลักษณะไหนจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะไหนใน part ต่อไปหรืออะไรใดๆก็อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะ บ๊ายบายค่ะ